ในวันก่อนได้นำ ข้อความที่ปรากฏในพระบาลีและก็อรรถกถามากล่าวให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง หัวข้อเรื่องนะ จุดจบผู้ประกาศว่าในเรื่องของ เปรตหมูหรือสุกระเปรต ปรากฏว่าก็มีผู้ที่ รับชมรับฟัง ทางบ้านทางช่องทาง YouTube หรือช่องทางอื่นใดก็ตาม ก็มีความกังวลใจ กับการนำเสนอข้อมูลต่างๆว่า ทางพระภิกษุสามเณร watkhaosanamchai เนี่ย เอาคำที่ไม่ใช่พุทธพจน์มากล่าวให้ฟังหรือเปล่า นะอันนี้ก็ จะอ่านข้อความให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังสักนิดหนึ่งนะ ก็มีผู้ที่ส่ง ข้อมูลมาให้ทาง ทีมงานบอกว่า หลวงพ่อครับภิกษุในธรรมวินัย ควรสอนแต่คำของพระศาสดา ซึ่งเป็นเรื่องแท้เรื่องจริง ไม่ควรเอาคำไม่ควรเอาเรื่องที่แต่งกันขึ้นมาภายหลัง มาสอนฆราวาส แล้วก็ เรื่องที่แต่งภายหลังคือสูกระเปรต เพราะไม่มีในพระไตรปิฎก ที่พระศาสดาตรัสสอน แต่เป็นอรรถกถา ในวงเล็บนะเรื่องสุกระเปรต ข้อที่207อยากให้หลวงพ่อมีใจศรัทธาต่อพระพุทธเจ้าอันอย่างลงมั่น การเอาสิ่งที่ไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้ามากล่าว เป็นสาเหตุหนึ่ง ให้พระสัทธรรมต้องสูญสลาย ซึ่งภิกษุในธรรมวินัย จะไม่มีความคิดเป็นแบบนี้อย่างเด็ดขาด อันนี้ก็เป็นความห่วงใย ของ พุทธบริษัทว่าการนำเสนอข้อมูลข่าวสารก็ควร ที่จะนำคำสอนของพระเจ้า มาตรัสแสดงมากล่าวแสดง ไม่ควรที่จะเอาคำของอรรถกถามากล่าวแสดง อันนี้ก็เป็นความเข้าใจของ อุบาสกท่านนี้นะ แต่ว่าจะเป็นจริงอย่างที่อุบาสกได้คิดหรือเปล่านั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง เพราะว่าในพระไตรปิฎกโยมจะมีคำสอนอยู่4ประเภท เนี่ยพุทธภาษิต สาวกภาษิต เทวตาภาษิตและก็อิสิภาษิต ไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุกล่าวธรรม สมมติว่าโยมเนี่ยสอนธรรม แก่มาตุคามก็ดีอีกพระภิกษุสอนธรรมแก่มาตุคามเกิน6คำ ที่เป็นภาคภาษาบาลีนะ กล่าวกรรมที่เป็นพุทธภาษิต ที่เป็นสาวกภาษิต ที่เป็นเทวดาภาษิต ที่เป็นอิสิภาษิต ภิกษุรูปนั้นๆก็จะมีโทษทางพระวินัย ไม่ใช่กล่าวเฉพาะพุทธวจนะ ไม่ใช่กล่าวเฉพาะพุทธภาษิตเท่านั้น หรือพระภิกษุรูปหนึ่งรูปใดก็ตาม กล่าวธรรมแสดงธรรมแก่อนุปสัมบัน โดยการว่าพร้อมกัน มีการ สวดสาธยายว่าพร้อมกัน ก็จะทำให้ต้องอาบัติเช่นเดียวกันก็มีอาบัติปาจิตตี ซึ่งธรรมในที่นั้นก็ได้แก่ พุทธภาษิตสาวกภาษิตเทวดาภาษิตและก็อิสิภาษิต พุทธภาษิตก็คือคำสอนของพระองค์พระดำรัสของพระองค์ทั้งหมด ที่บรรจุไว้ในพระไตรปิฎก สาวกภาษิตก็คือคำของพระสาวกทั้งหมด ที่ถูกบันทึกไว้ในพระไตรปิฎก เทวดาภาษิตก็คำของเทวดา ที่ถูกบันทึกไว้ในพระไตรปิฎก อิสิภาษิต คำของ เหล่าฤาษีทั้งหลาย ที่มีการ บวช ในธรรมวินัยนั้นๆของตนของตน ได้มีการกล่าวภาษิตไว้ คำทั้งหมดทั้งสิ้นนั้น ก็ถูกบันทึกไว้ในพระไตรปิฎก ฉะนั้น ในพระไตรปิฎกจะมีคำที่เป็นพุทธภาษิต สาวกภาษิตเทวดาภาษิตและก็อิสิภาษิต ถ้าเกิดว่า โยมที่แสดงความห่วงใย กล่าวว่าควรจะ กล่าวแต่คำของพระเจ้าเท่านั้น ฉะนั้นในพระไตรปิฎกก็ต้องตัด คำที่เป็นสาวกภาษิตออก ต้องตัดคำที่เป็นเทวดาภาษิตออกต้องตัดคำที่เป็นอิสิภาษิตออก ซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่ใช่วิธีการศึกษาเล่าเรียน ของ <coughs> ชาว <coughs> ซึ่งตรงนี้ไม่ใช่วิธีการเล่าเรียนของชาวพุทธแบบเถรวาท เพราะการศึกษา พระพุทธศาสนาของชาวพุทธแบบเถรวาท ก็ต้องมีการศึกษาไปตามลำดับของคัมภีร์ ไม่ว่าจะเป็นพระบาลี อรรถกถาฎีกา ซึ่งมีการ เรียนการศึกษามาตามลำดับ สำหรับพระบาลีและอรรถกถานั้นมีในสมัยพุทธกาล แต่ในสมัยพุทธกาลคำว่าอรรถกถาใช้คำว่าปริปุจฉาคำว่าปริปุจฉาเนี่ยเป็นอรรถกถาเพราะท่านอธิบายว่า ได้แก่คำพรรณนาความของพระบาลี ฉะนั้นญาติโยมบางคนบางท่าน อาจจะไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาพระไตรปิฎกแบบเถรวาท ก็เลยมีความกังวลว่า เวลาที่พระภิกษุ นำเอาคำในอรรถกถามากล่าวจะเป็นการทำลายพระศาสนา ซึ่งข้อความตรงนี้เนี่ยก็เป็นคำที่ ญาติโยมอาจจะพูดมาด้วยการศึกษายังไม่ทั่วถึงเพราะว่าการศึกษาใน หลักของคำสอนจะต้องศึกษาไปตามลำดับอย่างที่กล่าวแล้ว อย่างเช่นข้อความที่พูดถึงเรื่องของสุกรเปรตที่กล่าวในวันก่อนซึ่งพระองค์ตรัสไว้ ใน ที่ถูกยกขึ้นสู่สังคีตินะว่า วาจานุรักขีมนสาสุสังวุโต กาเยนะจะอกุสลังนกยิราเอเตตโยกัมมปเทวิโสทเย อาราทเยมัคคังอิสิปเวทิตัง ข้อความนี้แบบนิยมอันนี้คือข้อความในพระไตรปิฎกถ้าฉบับ บาลีก็อยู่ที่เล่ม 25 พระองค์ตรัสแต่เพียงคำนี้ ไม่มีคำอธิบายอื่น ฉะนั้นการที่เราจะรู้ว่าพระดำรัสนี้มีความเกี่ยวข้องกับใครพระองค์ตรัสไว้ใครได้รับประโยชน์บ้าง เราก็เลยมีการศึกษาโดยอาศัยอรรถกถา เมื่อมีการศึกษาโดยอาศัยอรรถกถาจึงมีเรื่องราวของสุกรเปรตปรากฏให้ได้ยินได้ฟัง ตามที่ได้กล่าวไว้ ฉะนั้นญาติโยมที่แสดงความห่วงใยมา ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่ก็อยากจะบอกให้ญาติโยมทั้งหลายได้ทราบสักนิดหนึ่งว่าการศึกษาพระพุทธศาสนาแบบเถรวาทต้องเรียนไปตามลำดับชั้นของคัมภีร์ไม่มีการตัดคำในพระไตรปิฎกออกไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสาวกภาษิต เทวดาภาษิตหรืออิสิภาษิตฉะนั้นถ้าหากว่าเรามีความซื่อตรง ในการศึกษาพระพุทธศาสนาแบบเถรวาทจริงเราก็ต้องศึกษาอย่างเป็นระบบ ไม่ควรที่จะตัดคำสอน อย่างใดอย่างหนึ่งออกไป เพราะถ้าหากว่าตัดคำสอนอย่างใดอย่างหนึ่งออกไปเราเองนั่นแหละ ที่คิดว่าตนเองศึกษาพุทธวจนะอาจจะเป็นการทำลายพระศาสนาเองก็ได้อันนี้ก็ฝากให้ได้พินิจพิจารณา สำหรับในวันนี้ก็จะนำเรื่องราวของอุบาสกท่านหนึ่งมากล่าวให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง ชื่อเรื่องอาจจะน่าตกใจสักนิดหนึ่งนะโยมจูงใจนะ พร้อมบวก โยมกบยิ้มเลย โยมกบพร้อมบวกไหม พร้อมเจ้าค่ะโยมกบนี่พร้อมบวกนะ พร้อมทุกสถานการณ์ใช่ไหมแต่พร้อมบวกในที่นี้เนี่ยโยมอย่าไปเข้าใจว่าพร้อมบวกหรือว่าพร้อมที่จะทะเลาะกับใคร จะทำร้ายใครนะ ทานกุศลที่ยังไม่มีพร้อมบวกให้มันมีขึ้น ศีลกุศลที่ยังไม่มีก็พร้อมบวกให้มีศีลกุศลให้มากขึ้น นะ วยาวัจไมยกุศลไม่เกิดไม่มีอปจายนมัยกุศลไม่เกิดไม่มี ก็พร้อมบวกให้มันเกิดขึ้น อย่างเช่นว่าความอ่อนน้อม ที่ควรมีต่อผู้หลักผู้ใหญ่ ซึ่งอาจจะขาดหายไปจากใครบางคน ความอ่อนน้อมที่ควรจะมีต่อพระภิกษุสามเณรซึ่งอาจจะขาดหายไปจากใครบางคน ทางที่ดีก็บวกโยมพร้อมบวกนะใครยังมาสังเกตดูว่าเอ๊ะทำไมเราความอ่อนน้อมของเราเริ่มขาดหายไปเนี่ย พร้อมบวกหรือยังนะโยมจูงใจ พร้อมบวกนะ บวกให้มันมีขึ้น แต่ถ้าหากว่าจะทะเลาะกันให้เกิดความเสียหายทางด้านจิตใจ หรือได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนทางด้านร่างกายอันนี้ไม่ต้องบวกโยมเจอหนีเลยนะไม่ต้องไปเถียงเสียเวลาเพราะว่าอะไรเพราะใจเราก็จะเสียหายใจเขาจะเสียหายไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร ถ้าเราจะบวกก็ขอให้บวกในด้านดีนะในด้านที่ทำให้จิตใจเราเป็นกุศล เรื่องราวนี้ที่ตั้งว่าพร้อมบวกก็เพราะว่าพราหมณ์ท่านนี้เนี่ยแกเจริญกุศลให้เกิดขึ้นบ่อยๆเนืองๆ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลโยม ข้อความนี้ปรากฏอยู่ในอรรถกถา ซึ่งถ้าในพระบาลีจะมีข้อความแต่เพียงว่า อนุปุเพนะเมธาวีโถกังโถกังคะเนคะเน กัมมาโรรชตัสเสวะ นิทเมมะละมัตตโนนี่ข้อความในพระบาลี ถ้าอ่านเฉพาะบาลีอ่านจะแปลเฉพาะบาลีโดย ไม่เกี่ยวกับอรรถกถาเนี่ยไม่ค่อยได้ใจความนะโยมนะ ผู้มีปัญญา เนี่ยโถกังโถกังหน่อยหน่อยคะเนคะเนขณะขณะอนุปุเพนะโดยลำดับแบบนี้ฟังไม่รู้เรื่องเลย แต่ที่แปลออกมาแล้วรู้เรื่องเพราะอาศัยข้อความในอรรถกถา เมธาวีก็บุคคลผู้มีปัญญามีปัญญาในนี้คือถึงพร้อมด้วยปัญญาที่เกิดความรุ่งเรืองมีความเข้าใจในธรรม โถกังโถกังคะเนคะเนเนี่ยท่านก็อธิบาย ว่าคำนี้เนี่ยถ้าจะแปลก็ต้องมีการใส่กิริยาเข้ามา ก็คือกระทำกุศลอยู่ ทีละหน่อยทีละน้อย ในทุกๆโอกาสเนี่ย ที่สามารถแปลอย่างนี้ได้เพราะอาศัยอรรถกถาเพราะอรรถกถาท่านไขมาว่าคะเนคะเนเนี่ยคะเนคะเนติโอกาเสโอกาเสกุสลังกโรนโต ฉะนั้นเวลาที่ใครก็ตามไปอ่านพระไตรปิฎกฉบับภาษาไทยที่แปลมาจากบาลีเนี่ยจะมีคำของอรรถกถาอยู่ในนั้น แต่ว่า <coughs> ผู้ที่ไม่ได้ศึกษาอรรถกถาก็อาจจะไม่เข้าใจก็คิดว่านั่นเป็นพระดำรัสของพระพุทธเจ้าทั้งหมดที่แปล ตรงตัวทั้งหมด แต่การแปลก็แปลแบบนั้นแหละแต่อาศัยใจความที่ปรากฏในอรรถกถา ฉะนั้นพราหมณ์ท่านนี้เนี่ยก็ออกไป แต่เช้านะแต่ในแต่ละวันแต่ละวัน ไปยืนอยู่ในสถานที่ที่แกมองเห็นพระภิกษุเนี่ยห่มจีวรเห็นภิกษุเนี่ยห่มจีวรในที่ที่พวกภิกษุห่มจีวร ในที่นั้นก็มีหญ้าเนี่ยมันงอกขึ้นมาโยม เนี่ยภิกษุก็ห่มจีวรอยู่ในที่นั้น แต่ว่าชายจีวรของภิกษุที่กำลังห่มอยู่เนี่ย ก็ มันเกลือกลั้วหรือว่าไป โดน ละ ยอดหญ้าที่มันมีน้ำค้างเนี่ย นะอยู่ ชายจีวรของภิกษุรูปนั้นก็เปียกน้ำค้าง พอพราหมณ์เห็นดังนั้นพราหมณ์ก็เลยคิดว่าเนี่ยเราจะทำให้สถานที่ตรงนี้เนี่ยเตียน วิธีการก็คือไปเอาจอบมาโยมไปถางบริเวณตรงนั้นแหละไปถากทำบริเวณตรงนั้นให้เตียนนะเหมือนกับ ลานนะเหมือนกับลานนวดข้าวเหมือนกับลาน ที่เขาสำหรับไว้ตากของตาก พวกธัญพืชต่างๆในวันต่อมาพราหมณ์นั้นก็ไปอีกโยม แล้วก็เห็นภิกษุนะห่มจีวรอยู่ในที่นั้น วันก่อนเนี่ยจีวรเปียกน้ำค้างแต่วันนี้จีวรพอแกน ไปถากไปถางทำให้เตียน หญ้ามันก็ไม่มีแต่มันมีอะไรเลยทีนี้มันก็มีดินอยู่นะ ดินเนี่ยมันไม่ได้ทำเอาทรายมาเกลี่ยหรืออะไรมาเกลี่ยมันก็มีฝุ่น ชายจีวรของพระภิกษุก็เปื้อนฝุ่น พราหมณ์ก็เลยคิดว่าเอาเราควรที่จะนำทรายมาเกลี่ย ก็เลยเอาทรายมาเกลี่ย พอทรายมาเกลี่ยในที่นั้นแกก็ไปอีกโยมนะแกชอบไปสังเกตการนะว่าแกจะทำบุญอะไรได้บ้างในแต่ละวันแต่ละวัน วันต่อมาเนี่ยก็ภิกษุก็ไปอีกโยม วันนั้นน่ะแดดแรงนะแต่เช้าๆนะแต่ก็แดดแรงอยู่ในขณะที่ภิกษุกำลังห่มผ้าอยู่นั้นน่ะพราหมณ์ก็สังเกตเห็นนะเห็นอะไร เห็นเหงื่อไหลออกจากกายของภิกษุที่กำลังห่มจีวรนั้น พอเห็นเหงื่อไหลแล้วแกทำยังไงล่ะทีนี้ แกก็ปิ๊งไอเดียเลยนะโยมจูงใจนะจะต้องทำมณฑปทำปรำ กันแดดมาให้แดดมันโดนภิกษุ แกก็ไปทำปรำในที่นั้น ในขณะที่แกทำปรำเสร็จแกก็ไปดูผลงานแกอีกนะไปมองดูเอ้ยพระภิกษุมา ห่มจีวรแล้วจะเป็นยังไงปรากฏว่าในวันต่อมาเนี่ย ฝนตกละทีนี้ ปรำมันจะกันฝนได้ไหม เขาทำบังแดดนะมันไม่ได้บังฝน ฝนก็เปียกพอฝนเปียก ทำยังไงล่ะภิกษุเปียกฝนแกก็เลยทำศาลาเลยทีเนี้ย ทำศาลาเลยเนี่ยเห็นไหมวิธีการคิดบวกของแก ทำไปทีละหน่อยทีละหน่อยทีละหน่อยอันนี้คือพร้อมบวกนะโยมนะ ให้จิตมันเป็นกุศลไงไม่ใช่ว่าใครพูดไม่ถูกหูหน่อยเอาด่ากันเลยนะอันนี้มันไม่ดีบวกแบบนี้ไม่ดีเพราะบวกแล้วมันเป็นลบไงจิตเป็นอกุศลบวกแล้วมันจะต้องเพิ่มขึ้นจิตเป็นกุศลนะถึงจะดี เมื่อมีการสร้างศาลาเสร็จสรรพเรียบร้อยก็ทำการฉลองนะ ทำการฉลองศาลานะเมื่อมีการฉลองศาลาเนี่ย ชนทั้งหลายก็มาประชุมกันยังสถานที่นั้น นะพระองค์ก็ ไปยังสถานที่นั้นแล้วก็มีการกล่าวอนุโมทนากถานะเพื่อให้พราหมณ์นั้นได้เกิดความปลื้มใจในการเจริญกุศล และก็พูดถึงว่าบัณฑิต เนี่ย จะมีการสั่งสมกระทำกุศลอยู่บ่อยๆทุกๆขณะ นะเป็นการนำอกุศล นำมลทินคืออกุศลออกไปจากจิตใจของตนโดยลำดับ และพระองค์ก็ตรัสเป็นคาถาว่า อนุปุเพนะเมธาวีโถกังโถกังคะเนคะเน กัมมาโรรัชตัสเสวะนิทเมมะละมัตตโน บุคคลผู้มีปัญญากระทำกุศลอยู่ ทีละน้อยทีละน้อยในทุกๆโอกาสโดยลำดับ พึงกำจัดมลทินของตนได้ เหมือนกับนายช่างทองปัดเป่าสนิมทองฉะนั้น หมายความว่าช่างทองในเวลาที่เขาจะหลอมทองนะเขาจะต้องหลอมหลายครั้งหลอมทองแล้วก็ทุบๆหลายครั้งเพื่อที่จะให้สนิมทองมันออกไปเมื่อนำสนิมทองออกไปได้แล้วเขาก็จะสามารถทำเครื่องประดับต่างๆได้ พระภิกษุก็เช่นเดียวกันหรือบุคคลผู้มีปัญญาก็เช่นเดียวกัน ควรทำกุศลอยู่บ่อยๆเนืองๆ การทำกุศลอยู่บ่อยๆเนืองๆนั่นแหละสามารถกำจัดมลทินมีราคะเป็นต้นของตนได้ ทำให้มลทินปราศจากไปได้นะ ท่านก็อธิบายว่าเวลาที่มลทินมันหมดไปก็คือเป็นผู้ที่ไม่มีกิเลสนั่นเองนะในคราวที่พระองค์ตรัสธรรมเทศนานี้ พราหมณ์ก็อยู่ในสถานที่นั้น และก็ได้ฟังธรรมฟังธรรมแล้วก็อาศัยธรรมเทศนานั้นนั่นแหละเจริญวิปัสสนาสามารถกระทำโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลให้แจ้ง นะ ธรรมเทศนาก็มีประโยชน์แก่มหาชนเป็นอันมาก ฉะนั้นการที่เราท่านทั้งหลายได้มีโอกาสเจริญกุศลในแต่ละวันแต่ละวัน ก็ชื่อว่าเราได้ทำตามบัณฑิตในกาลก่อนพราหมณ์ท่านนี้อาศัยการเจริญกุศลเบื้องต้นก็มีการตากถางหญ้าเพื่อปรับสถานที่จนกระทั่ง มาสร้างศาลาจนกระทั่งฟังธรรมในสำนักของพระองค์และสามารถกระทำโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลให้แจ้งได้บุญเล็กๆน้อยๆโยมที่สั่งสมทีละเล็กละน้อยเป็นปัจจัยเกื้อกูลแก่บุญที่มีกำลังยิ่งยิ่งขึ้น ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายอยู่ในสถานที่ใดก็แล้วแต่ถ้ามีโอกาสเราก็เจริญกุศลให้เกิดขึ้นทีละเล็กทีละน้อย ในทุกๆโอกาสนั้นเพื่อที่จะทำให้จิตใจของเรามีความคุ้นเคยกับกุศลเมื่อกุศลเกิดขึ้นก็แน่นอนแล้วว่า จะกำจัดอกุศลได้ในคราวที่กุศลนั้นเกิดขึ้นเป็นไป งั้นถ้าหากว่าเราต้องการที่จะเพิ่มพูนกุศลให้เกิดขึ้นในจิตในใจของเรา ก็พยายามหาโอกาสในการเจริญทานกุศลศีลกุศลภาวนากุศลให้เกิดขึ้นตามโอกาสตามฐานะอันควรในคราวนั้นๆ ฉะนั้นในวันนี้ได้มีโอกาสนำเรื่องราวของพราหมณ์ท่านหนึ่ง มากล่าวให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง พราหมณ์ท่านนี้ <coughs> มีเรื่องราวปรากฏอยู่ในอรรถกถาเป็นคำอธิบายพระดำรัสของพระองค์ที่เป็น เนื้อความพระบาลีที่ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎก การที่เราอาศัยอรรถกถา ก็เพื่อที่จะให้เกิดความรู้ความเข้าใจว่าในพระไตรปิฎกนั้นพระดำรัสนี้พระองค์ตรัสแก่ใครและใครได้รับประโยชน์ก็เป็นนั้นว่าพระองค์ตรัสแก่ หมู่ประชุมชนที่อยู่ในที่นั้น ที่ปรารภพราหมณ์ที่ทำบุญไปตามลำดับนะพราหมณ์ก็ได้รับประโยชน์ชนทั้งหลายก็ได้รับประโยชน์ฉะนั้นการศึกษาพระบาลีการศึกษาอรรถกถาเป็นสิ่งที่ชาวพุทธแบบเถรวาทศึกษากันมาโดยลำดับฉะนั้นผู้ใดก็ตามประสงค์ที่จะเป็น ผู้ที่รักษาพระธรรมคำสอนแบบเถรวาทก็ควรที่จะศึกษาคำสอนตามระบบอย่างเป็นลำดับนั่นแหละ ไม่ควรที่จะตัดเอาคำอย่างใดอย่างหนึ่งออกไปเพราะไม่เช่นนั้นแล้ว เราเข้าใจว่าเรารักษาพุทธวจนะอาจจะเป็นการทำลายพระพุทธศาสนาแบบเถรวาทก็เป็นไปได้ ฉะนั้นในวันนี้ก็ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านที่ได้ขนขวายเจริญกุศลคุณงามความดีให้เกิดขึ้นในจิตในใจ ก็ขอให้บุญกุศลส่วนนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยญาติโยมทั้งหลายมีความสุขความเจริญภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนามีความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิตจนกว่าจะถึงความพ้นทุกข์บรรลุมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ